หลายคนมาให้ความสำคัญ กับสิ่งที่เห็น กับสิ่งที่เป็นกับมองตรงกันข้าม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามนะครับ ครับวันนี้ก็ให้มาดูกันนะครับ ซึ่ง ภัยเงียบหรือภัยอันตราย ในการมองเห็น แต่เราไม่ให้ความสำคัญนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าเราให้ความสำคัญมันจะไม่เป็นในรูปลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับก่อนนะครับ เกษตรตามใจจะมาเน้นเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำคัญมากๆนะครับสำคัญกับชาวนานะครับ บางคน ล้ม จม นะครับจะว่าล้มจมเลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากผลผลิตเสียหายนะครับท่านผู้ชม ก็คือข้าวนกข้าวหางนะครับท่านผู้ชมนี่ ผมให้ดูอันนี้เขาเริ่มออก ออกเกือบจะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาให้ดูกันใกล้ๆนะครับมาให้ดูกันใกล้ๆเขากำลังออกออกออกจะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม ไอ้ที่เห็นสีแดงๆนี่สีชมพูนี่ คือหางเขานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกันใกล้ๆนะครับนี่ ท่านผู้ชม อันนี้เกษตรตามใจขอใช้อย่างนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าหึ่งเลื่อนข้ามและอย่า หึ่งว่าไม่เป็นไรนะครับเกษตรตามใจเชื่อว่าสักวันหนึ่ง อาจพี่น้องเกษตรกรอาจจะได้เจออย่างนี้นะครับ อาจจะได้เจออย่างนี้ นะครับ รู้ไว้ใส่ว่าใส่บาแบกหามนะครับ ที่มาให้ดูกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันกำจัดง่าย ถ้ามันทำง่ายนะครับ มันเขาจะไม่ปล่อยกันเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณนะครับมีท่านหนึ่งนะครับมีท่านหนึ่ง ที่ได้คอมเมนต์มามามาพูดมาคุยกันนะครับมาพูดมาคุยกัน ก็บอกว่านาผมหนึ่งไร่นะครับไปเกี่ยวแล้วได้สองกระสอบปุ๋ยนะครับนั่นนั่นท่านผู้ชม นี่คือความเสียหายก็แสดงว่าหนักนะครับแสดงว่าหนักก็ก็ อาจจะมากยิ่งกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับถ้าสมมุติว่านาไร่นึงเกี่ยวไปแล้ว ได้แค่สองกระสอบปุ๋ยนะครับท่านผู้ชม แล้วอันนี้แหละนะครับ เกษตรตามใจถึงอยากจะมาย้ำ และอยากจะมาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้ามันกำจัดง่าย มันจะไม่เยอะถึงขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เอาฮุกวิถีทางนะครับเอาฮุกวิถีทาง หังปั่นหมักทั้ง ทั้งตัดทั้งใช้ยาลูดทั้งใช้ยาป้ายนะครับท่านผู้ชมทั้งไถล่อให้ขึ้นนะครับทั้งปล่อยล่อให้ขึ้นนะครับ แต่ฤดูนาปางที่ผ่านไปเนี้ยนะครับ นาแปลงเนี้ย มันจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับมันจะไม่เยอะถึงขนาดนี้ท่านผู้ชมแต่อันนี้กลับเยอะขึ้นมาละนะครับแต่อันนี้ ถ้าไม่ทำนะครับถ้าถ้าไม่ทำ แล้วมันเยอะขนาดนี้แล้วอีกฤดูต่อไปเนี่ยถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเนี้ยนะครับท่านผู้ชม บอกได้เลยว่าภายในอีกสองปี แทบจะไม่ได้เกี่ยวนะครับแทบจะไม่ได้เกี่ยว ท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร บอกได้เลยขนาดนี้เนี่ยนี่มันขนาดนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม ที่ทำไมต้องเกษตรตามใจต้องเอามาย้ำมาเตือนนะครับเพราะมันเป็นปัญหาใหญ่ที่ หลายคนแก้ไม่ตก นะครับหลายคนแก้ไม่ตกหลายคนแก้ไม่ได้ถ้ามันแก้ง่ายมันไม่เป็นอย่างนี้นะครับ สภาพและสถานการณ์ไม่ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับสภาพเป็นอย่างนี้อันนี้กำลังออกใหม่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยดูหางเขาเขาจะเริ่มออกสีชมพูแล้วนะครับอันนี้เขากำลังออกใหม่ นะครับท่านผู้ชม เขากำลังออกใหม่ เนี่ยไม่ทราบว่าท่านผู้ชมพอจะเห็นหรือเปล่านะครับมันสะท้อนแสงด้วยนะครับ ตอนนี้ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ตอนเย็น ก็เป็นสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ที่เห็นนี่ยังไม่ใช่ข้าวหวานนะครับไม่ใช่ข้าวเราปลูกนะครับท่านผู้ชม ข้าวเราปลูกเนี่ยกำลังเพิ่งเริ่มท้องเองนะครับเดี๋ยวเกษตร ตามใจให้มาดูนะครับเป็นแค่นี้เองต้นข้าวนะครับท่านผู้ชม กำลังเริ่มท้องเองนะครับนี่ แค่นี้นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมก็คงเห็นนะครับนี่แค่นี้เองนะครับเพิ่งเริ่มท้องอ่อนๆนะครับ ท้องละตอนนี้ข้าวท้องละนะครับท่านผู้ชม ท้องละกำลังท้องอ่อนนะครับ แล้ว ที่เห็นนะครับต้องย้ำมันไม่ใช่ข้าวหวานนะครับข้าวหึงกำลังท้องนะครับ ข้าวหึงกำลังท้องอ่อนๆเออ แค่นั้นเองนะครับแล้วที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยไก่ลิบมองไปเนี่ยที่ขาวที่ออกสีชมพูออกแดงๆเนี่ยแม่นทั้งนั้นนะครับแม่นทั้งนั้น ใช่ทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม ใช่ทั้งนั้นเลย ที่เอามาดู เอามาให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ให้หึงระวังนะครับ เห็นแล้วอย่าสล่าใจนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรให้รีบกำจัดนะครับ อันนี้ก็เพราะ ไม่ได้ใส่ใจตั้งแต่ตอนแรกนะครับมันไม่ได้มีพึบพับมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ก่อนมันจะมีมันก็ติดกับพันธุ์ข้าวหรือติดกับรถมามันก็มีไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วไม่กำจัดนะครับก็ปล่อยมาเออเท่านั้นเท่านี้นะครับ แล้วอีกปีนึง แล้วรวงนึงมันกี่เม็ดนะครับแล้วก็สะสมอยู่อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม แล้วปัญหาก็ต้องเกิดขึ้นมามาสู่ ประมาณขนาดนี้แล้วก็แก้ไม่ได้นะครับแล้วเห็นไหมครับเนี่ยท่านผู้ชม ข้างในเนี่ยเริ่มล้มละเห็นไหมครับเนี่ย เริ่มล้มละ เนื่องจาก ข้าวดีดข้าวเด้งข้าวนกข้าวหางเนี่ยต้นเขาสูงนะครับเขาจะล้มพับอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ จะล้มอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่เหลือนะครับมันจะไม่เหลือท่านผู้ชมนี่แหละคือการนำสู่มาผลผลิตเสียหายนะครับ ทำไมถึงเกษตรขึ้นต้นบอกว่า ภัยเงียบของการมองเห็นแต่เรามองเห็นแล้วแต่เราไม่ได้ใส่ใจเราไม่ได้ทำตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็คือเป็นสลาใจว่ามันไม่เป็นไรนะครับ ผลผลสุดท้ายผลลัพธ์ออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ที่เอาวันนี้ที่ผมเอามาให้ดูต้องย้ำนะครับต้องย้ำ ก่อนที่ท่านผู้ชมผลผลิตจะเสียหายมากขนาดนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมต้องพยายามรีบกำจัดออกนะครับอย่าให้มีนะครับอย่าให้มี นะครับต้องให้ทำตั้งแต่ที่เรามองเห็นตั้งแต่ตอนแรก อย่าปล่อยอย่างนี้นะครับถ้าปล่อยอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนเกษตรตามใจพูดมาข้างต้นแล้วมันไม่ได้กำจัดง่ายถ้ากำจัด ง่ายมันจะไม่เหลืออยู่อย่างนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรเนี่ย เกษตรตามใจให้ดูเลยนะครับลิบลับเนี่ยแม่นทั้งนั้นเลยนะครับใช่ทั้งนั้นเลยข้าวดีดนะครับท่านผู้ชม ข้าวดีดข้าวหางข้าวนกนะครับ เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ข้าวยังไม่ออกรวงนะครับก็รุ่นเดียวกับของเกษตรตามใจเองนะครับ ข้าวตอนนี้ก็ปทุมธานีหนึ่งเนี่ย ก็ได้ไป ยังไม่แปดสิบวันเลยนะครับท่านผู้ชมก็ถึงว่ากำลังท้องอ่อนนะครับให้ดูกันนะครับ ถ้ามันง่าย อย่าลืมว่าถ้ามันง่ายมันไม่เป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชม ไม่อยากจะ ให้เป็นแบบนี้นะครับและ ไม่ให้ผลผลิตเสียหายในวันข้างหน้า เมื่อท่านผู้ชมเห็นแล้วต้องให้รีบกำจัดนะครับให้รีบกำจัดออกให้เอาออกนะครับให้ตัดออก หรือทำยังไงก็ได้นะครับ เท่าที่เราจะทำได้นะครับแต่ถ้าปล่อยอย่างเงี้ยนะครับปล่อยอย่างเงี้ย ก็บอกแล้วว่าผลผลิต เสียหายนะครับเสียหายมากนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ บอกกันตรงๆและมาให้ดูให้เห็นกันเลยนะครับ ที่เอามาให้เห็นเนี่ยคือ เอามาฝากเตือนกันนะครับเอามาฝากเตือนกัน อย่าได้สล่าใจนะครับ อย่าได้สล่าใจนะครับ ของการ มองเห็นแล้วไม่ได้ใส่ใจจะกลับมา อยู่ในรูปลักษณะสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะครับ